ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ผม ได้นำเทคนิคการ เอาน้ำราดบนฝาถังก่อนนะครับ เวลา Fc นะครับ มีทรายมีหยังมีฝุ่นนะครับ ให้เอาน้ำใส่บัวราดพอชุ่มๆแล้วก็คลุกด้วย วัสดุที่ว่าอยู่บนฝาถังนะครับ มันก็สิลดฝุ่นนะครับ แต่ก่อนนี่ผมตักเลยนะครับ ฝุ่น ฝุ่นหลายนะครับ ฝุ่นแห้ง แต่ที่นี่ผมมาลองเฮ็ดวิธีนี้ มันดีครับ มันบ่เปียกนะครับ มันก็แห้ง แต่ว่าเราอย่า เอาน้ำใส่หลายนะครับ เอาน้ำใส่พอประมาณ คุกคุกคุกไป ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ดีดีนะครับบ่บ่มีฝุ่นเลยนะครับ แต่ก่อนนี่ผม ตักเลยนะครับ เป็นฝุ่น นะครับ ลำบากในการทำงานแล้วก็เป็น คล้ายๆเป็นฝุ่นละอองเข้าไปในปอดของเรานะครับ ก็ได้มาบอกกัน แล้วก็อีกเรื่องก็คือ นะครับ มื้อนี้ ถ่านคือบกเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือว่า ผมเอาไม้นะครับ ตัดยาวๆเลยนะครับ ใส่ลงไป ประมาณ ให้มันจุขนาดนี้นะครับ พอปิดฝาถังได้นะครับ นะครับสองนิ้วนะครับเหลือเหลือมาสองนิ้ว นะครับ ผลปรากฏว่าผมอยากรู้ว่าไม้มันลดลงขนาดใดนะครับ ไม้ที่เราตัดนะครับ ตัดนี่ นะครับ เราใส่ลงไปเต็มเตานะครับ แล้วมันมีความหดโตขนาดใดนะครับครับ อันนี้สองนิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวัด อันนี้สองนิ้วเนาะครับ นี่นี่อันนี้คือ สองนิ้วที่ว่าผม ผมตัดใหม่นะครับ ผมตัดใหม่ระยะนี้นะครับ เลี่ยง เลี่ยงให้เต็มถังแบบนี้ผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เนี่ย นะครับ ผมมาใส่นะครับ ใส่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 ลงไปแล้วที่นี่ ผมอยากรู้ว่า ไม้มันมีความหดโตหลายปานใดจังซี่นะครับ ผมก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง อันนี้เป็นไม้แผ่นกระดานนะครับ หนาอยู่นะครับ เขาก็วัดจากนี้ไปนะครับ มันสิบกลงหลายปานใด หนึ่งสองสามสี่ห้า ครับบกลงห้านิ้วพุ่นนะครับ ไม้มีการหดโตห้านิ้วนะครับ นะครับผม ผมถึงว่าเวลาผมใส่ไม้เต็มถังนะครับ นะครับ ปริมาณที่ว่าเฮาเฮ็ดเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับ นะครับ นะครับเฮาเฮ็ดเป็นท่อนๆแบบนี้ มันก็สิบกลงหลายนะครับเพิ่มไปอีกประมาณเจ็ดนิ้วหุ่นละครับ นะครับแต่ถ้าผมเอาไม้ โดยที่ว่าบ่ต้องตัดนะครับเมื่อวานผมใส่ บ่ตัดนะครับ ใส่เป็นแท่งเป็นแท่งยาวลงไปเลยนะครับ ผลปรากฏว่า ไม้มีการหดโตอยู่ประมาณห้านิ้วนะครับ นะครับ ห้านิ้วนะครับเนี่ยเฉลี่ยแล้วโดยประมาณห้านิ้วนะครับ ครับ และที่นี่ ถ้าเฮาตัดเป็นท่อนแบบนี้นะครับ นะครับผมว่ามันก็สิหดหลายนะครับ ประมาณเจ็ดนิ้วพุ่นละเพราะว่าเฮาเลี้ยงกัน อันนี้ขนาดไม้เป็นแท่งยาวนะครับ นะครับ เจ็ด ห้านิ้วนะครับ ครับ เอามาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับอย่างเช่น เฮาตัดไม้ไป สิบห้านิ้วอย่างนี้นะครับ สิบห้านิ้ว แล้วไม้ที่เฮาเผาไปนะครับ มันโบกลงห้านิ้ว ก็แสดงว่า มันลดลงนะครับมันหดโตลงห้านิ้วก็เหลืออยู่สิบนิ้วอย่างนี้นะครับ ครับ แล้วที่นี่ถ้าเกิดไม้เฮาตัดแบบนี้นะครับ ไม้เฮาตัดแบบนี้นะครับเป็น เวลาเฮาเผาถ่านเฮาเฮาย่อยเห็นบ่ครับ เฮาตัดเป็นแท่งแท่งแท่งแบบนี้นะครับ มันก็สิลดลงนะครับลดลงหลายนะครับ สำพอเวลาเฮาอัดไม้เต็มถังเท่าใด มันก็ บกลงหลายนะครับ ก็ บทสรุปได้ว่าการเผาครั้งนี้เฮาก็ได้รู้นะครับว่า ไม้เฮาตัด นะมันบกลงเท่าใดเท่าใดนะครับเฮาก็จะได้รู้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ